ค่ะสวัสดีค่ะป้าปนัดดาจันอุดรศูนย์เยาวชนผู้ด้อยโอกาสนะคะนางปนัดดาจันอุดรพิมพ์ชมเฟซได้นะคะ พิมพ์เข้าไปชมเลยค่ะเพราะว่าป้าบรรยายธรรมหลาย หลายข้อมูลนะคะก็ป้าก็เป็นศูนย์เยาวชนช่วยเหลือทางโลกด้วยและปฏิบัติธรรมด้วยช่วยเหลือทางโลกก็คือมีความเมตตามีคุณธรรมสร้างโรงทานแล้วก็มีน้ำใจมีเมตตาต่อผู้ยากไร้นะคะและเป็นแบบอย่างให้กับสังคมมากมายนะคะได้รับโล่รางวัลมากมายแล้วก็การที่ทำความดีเราก็ทำทั้งทางธรรมปฏิบัติธรรมทั้งทางโลกก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้พิการผู้เจ็บป่วยผู้ยากไร้นะคะเป็นตัวอย่างให้สังคมแล้วก็ ป้า ก็ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิกรรมฐานนะคะป้าถึงชีวิต ที่ผ่านมาต่างๆเจอเรื่องราวต่างๆมากมายในการช่วยเหลือสังคมในการเสียสละพัฒนา จนกระทั่งแบบว่าในการเจ็บป่วยในการที่ว่าเราไม่เหลืออะไรนะคะเพราะครอบครัวเราก็ตายไปแล้วเพราะว่าลูกชายและก็สามีติดโควิดนะคะลูกชายไปรับของมาบริจาคช่วยเหลือเป็นจิตอาสาที่ดีที่เขาตายในหน้าที่ตายในแบบว่าไปรับของบริจาคมา 4-5 แห่งนะคะเขาติดเชื้อโควิดแล้วก็เขาก็มีร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่เล็กจนโตเขาก็ไม่แข็งแรงตลอดแต่ว่าแม่ก็ฝึกฝนให้เขาเป็นคนมีจิตเมตตามีจิตเสียสละมีจิตกุศลเป็นแบบอย่างที่ดีให้ทำความดีให้กับสังคม จนกระทั่งก็ไปรับของมาก็ติดเชื้อก็เสียชีวิตภายใน6 วันนะคะ ก็ป้าปนัดดาก็ได้เข้าใจว่าปัญหาชีวิตปัญหาสังคมกับปัญหาที่เราได้เกิดมาเราได้ทำความดีมาตลอดถึงลมหายใจเราตั้งแต่เรา เริ่มต้นมาแล้วก็ ทำงานเพื่อสังคมมาตลอดทำตั้งแต่ยังไม่ป่วยจนกระทั่ง ครอบครัวมาป่วยยิ่งป่วยยิ่งทำหนักนะคะเพราะว่าสามีก็เป็นผู้ติดเตียงแล้วลูกก็มีโรคประจำตัวและแม่ปนัดดาก็มีโรคประจำตัวเข้าออกโรงพยาบาลตลอดและทีนี้ก็ เราก็มา หลังจากสามีและบุตรตายแล้วก็มานั่งสมาธิกรรมฐานนะคะชีวิตนี่เข้าใจปัญหาชีวิตเข้าใจทุกอย่างในด้านสังคมในด้านการปฏิบัติธรรมนะคะ ก็เหมือนว่าชีวิตที่เขาเกิดมาให้เราเป็นตัวอย่างทางโลกทางธรรมทางโลกก็ได้ช่วยเหลือสัตว์โลกช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือไม่ว่าจะทำบุญที่ไหนสุเหร่าเอ้ยโรงพยาบาลโรงเรียนวัดวาอารามก็ทำหมดนะคะฝึกฝนปฏิบัติธรรมพัฒนาสังคมสงเคราะห์ประชาชนขอทุนขออะไร ส่งเสริมอาชีพนะคะประสานเรื่องประสานหน่วยงานราชการประสานพีวีต่างๆนะคะ ค่ะจนกระทั่งว่ามาปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมที่จริงนะถ้าที่จริงอ่ะป้าไม่ต้องมาบอกให้มันเหนื่อย ไม่เสียเวลามานั่งพูดนั่งสอนนั่งอะไร แต่ว่าป้าปฏิบัติธรรมแล้วป้าบรรลุธรรมป้าได้เข้าใจธรรมะป้าได้เข้าใจวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิ และป้าเข้าใจว่าวิปัสสนากรรมฐานแก้กรรมได้ค่ะแต่ก่อนโรคภัยไข้เจ็บเป็น10-20โรคเดี๋ยวนี้โรคหายวิปัสสนากรรมฐานทำเริญสมาธิกรรมฐานปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิได้ค่ะปฏิญาณตนว่า จะอยู่ในธรรมะและก็ตั้งสัจจะนั่งสมาธิ ชั่วโมง2ชั่วโมง5ชั่วโมง10ชั่วโมงเดี๋ยวนี้นั่งข้ามวันข้ามคืนได้เลยค่ะโรคภัยไข้เจ็บก็หายนะคะแน่นอนค่ะนี่คือความจริงที่ป้าดาประสบกับชีวิตและเอามาเผยแผ่เป็นวิทยาทานบอกต่อให้ทุกคนได้นั่งสมาธิกรรมฐานแก้กรรมคุณจะทำบุญทำอะไรที่ไหนป้าก็ไปทำมาหมดแล้วไม่ว่าจะนอนลงศพไม่ว่าจะปล่อยนกปล่อยปลาไม่ว่าจะสร้างโรงทานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาสิ้นสุดด้วยการเจริญกรรมฐานแก้กรรม แก้กรรมโรคที่เคยรักษามา10-20 ปีหายหมดเลยเบาหวานความดันหัวใจนะคะ ป้าก็เลยจะมาเผยแผ่เป็นวิทยาทานบอกเอาบุญนะคะป้าก็เป็นคนที่ว่าสร้างบุญตลอดไม่โกหกวิปัสสนากรรมฐานทำให้เราโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายเราหายแน่นอนค่ะเบื้องบนคงจะรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงจะรู้ว่าป้าดาได้นำธรรมะการวิปัสสนากรรมฐานการเจริญสมาธิ ได้เอามาบอกเพราะว่า ธรรมะบำบัดโรคธรรมะกรรมฐานสมาธิแก้กรรมนะคะเรา นั่งสมาธิได้แล้วก็เราก็แผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรป้าเห็นวิญญาณเยอะแยะเลยวิญญาณโลกมนุษย์โลกสวรรค์ก็ไปเที่ยวมาหมดแล้วนะคะไม่มุสาไม่โกหกค่ะนี่คือสัจธรรมความจริงธรรมะที่ปฏิบัติมาเราไม่ได้มีบุญวาสนาหรอกค่ะเราทำขึ้นมาเองเราใช้วิริยะอุตสาหะบำเพ็ญเพียรนั่งเอานั่งกรรมฐานเอาสวดมนต์เยอะๆสวดหลายๆชั่วโมงสวด 2-3 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงก็สวดได้แล้วก็ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานนั่งเป็นข้ามวันข้ามคืน20 ชั่วโมงถ้าบางคนนั่งแรกๆก็จะวิงเวียนจะเซจะล้มนะแต่ตอนนี้ยิ่งนั่งยิ่งเบายิ่งเพลินยิ่งสบายยิ่งอยากนั่ง นะคะสัตว์โลกทั้งหลายเราเกิดมาใช้กรรมใช้เวรนะคะ พวกเราทำบาปทำกรรมอะไรกันมากมายเราไม่รู้ละเวรกรรมของเราเรามีมากมายและภพและชาติแต่เราจะให้หมดกรรมได้เราต้องนั่งสมาธิกรรมฐานสมาธิกรรมฐานเดินรอยตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและก็ ทุกคนจะรู้จะมีสติจะมีความสำรวมตัวจะเข้าใจในหลักธรรมคือนั่งสมาธิเท่านั้น กฎข้อนี้คือป้าปนัดดาสุญญชนผู้ได้โอกาสได้มาบอกและไม่ขี้แกนให้ทุกคนฟังและใช้สติและไปนั่งเจริญกรรมฐานนะคะจะเป็นจริง ป้าไม่ได้เอามาพูดล้อเล่นนะคะนั่งเจริญกรรมฐานสมาธิแก้กรรมและก็พอเรานั่งได้แล้วก็แผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายเขามาขอส่วนบุญเราเราต้องได้เจ็บได้ป่วยนะคะเราเจ็บป่วยเพราะว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวรสังขารเรานี้เขามาขอส่วนบุญเราลองนั่งสมาธิสินั่งสมาธิสวดมนต์เยอะๆและเราจะหมดกรรมโรคเขาหายแล้วก็แผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรได้สำเร็จได้ผลจริงๆนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ นั่งเจริญกรรมฐานสมาธิ ปฏิบัติธรรม สวดมนต์เยอะๆ สวดมนต์เยอะๆ แล้วก็แผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวร โรคหายเลยค่ะ ไม่ต้องกินยานะคะ ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องเข้ามาหาหมอ อย่าคิดเลยว่าหมอโรงพยาบาลจะได้แบบว่าเราจะมีโรคประจำตัว อย่างเมื่อวานนี้ก็ไปมา ไปตรวจมาก็ไม่มีโรคมีอะไร แต่ก็เราก็รู้ได้เลยว่าเรานั่งสมาธิกรรมฐาน เราโรคหาย เรารู้ได้ด้วยตัวเอง เราพิจารณาตัวเองด้วยนะคะ ว่าโรคภัยไข้เจ็บในตัวเรา แต่ป้ารู้แม้กระทั่งตัวเองจะไม่ป่วย จะไม่ต้องกินยาอีกแล้ว เพราะเจริญกรรมฐานสมาธิเรื่อยๆ แล้วก็ทำไม่หยุดไม่หย่อนไม่ท้อ ทำปฏิบัติธรรมไม่ท้อนะคะ ธรรมะเท่านั้นที่จะอยู่กับคนที่ปฏิบัตินะคะ จงแบบว่าจงปฏิบัติเร่งรีบใช้ความเพียรเจริญกรรมฐานสมาธินะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ